สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งปีนี้ก็จัดในวันที่สิบสามต่อไปก็จะให้
วันนี้ก็วันที่
พระคุณท่านได้พบปะ
สิบสาม วันที่สิบสามพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
แล้วก็นิมนต์พระคุณท่าน พระครูพระครูสุวรรณธรรมประคุณรองเจ้าคณะอำเภอขามสะแกแสงได้เมตตา
วันนี้ก็เป็นงาน พิธีประถมนิเทศ
ให้ คติเตือนใจหรือว่าให้
การศึกษาพระริยธรรมแผนก
แนวกำลังใจในการศึกษาของพระภิกษุสามเณร
บาลีและก็นักธรรมที่วัดหนองฟานตำบลหนองฟานอำเภอขามสะแกแสงจังหวัดนครราชสีมา
ต่อไปครับขอนิมนต์พระครู
มนต์พระครูครับ เอาตามไปตามไป <laughs> เดี๋ยวเก็บไว้ได้พี่ อืมถ้าเก็บไว้นะผมเก็บไว้ได้ พอเก็บไว้ได้
ขอถวายความเคารพพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูศรีภาวนาพิเศษ ที่ปรึกษา เจ้าคณะอำเภอขามสะแกแสง พระครูสุตะธรรมประภาสเจ้าคณะตำบลหนองฟาน พระครู พิเศษ เจ้าคณะตำบล วังหน้า พระครูบัณฑิตปริการ พระเถรานุเถระ และนักศึกษานักเรียนทุกรูปนะครับ วันนี้ ถือว่าเป็นโอกาส เป็นวาสนาของผม ทำไมถึงว่าเป็นวาสนา ตั้งแต่เปิดการศึกษา ของวัดหนองฟาน ไม่ได้มาร่วมสักที ดีใจที่ท่านเจ้าอาวาส นิมนต์เอาไว้
ปีที่แล้ว
ให้มาร่วม
อ่ะ
ปีที่แล้วก็ป่วยไงไปธุระเออไปที่แล้ว
อ่ะอุปถัมภ์
แต่ทุกปีที่บางทีบางครั้งก็ติดธุระไม่ได้มา
อุปถัมภ์ค่า
ครับครับ
ภัตตาหาร
วันนี้มี
ครับ
สองพันบาท
โอกาสได้มา
ครับสาธุครับพระครูครับ
เป็น
ครับนี่ก็เอา
โมทนา
หลวงพี่หลวงพ่อ
ได้
เอาน้ำมาลังหนึ่ง
หลวงอาหลวงอา
โอ้ครับครับ
ไอ้คอนเตอร์ลังหนึ่ง
ครับ
ตั้งใจหมายมั่น
กาแฟสามห่อ
ครับสาธุครับ
ที่จะได้ ได้เรียน